วันนี้นะคะนกจะมาแนะนำวิธีการเลือกกระถางที่เหมาะสมกับแคคตัสที่เราจะเปลี่ยนหรือว่าเราจะขยับไซส์กระถางค่ะ เรามาดูกันนะคะว่ามีวิธีการเลือกแบบไหนค่ะ โดยปกติแล้วแคคตัสเป็นพืชอวบน้ำเพราะฉะนั้นนะคะแคคตัสจะไม่ชอบความชื้นนานๆ เราก็ต้องเลือกกระถางที่ไม่ใหญ่จนเกินไป หมายถึงว่าไม่ใหญ่กว่า เส้นผ่าศูนย์กลางของแคคตัสต้นนั้นๆมากเกินไปหรือไม่สูงเกินไปนะคะ เพื่อปริมาณในการที่เราจะเอาดินลงไปเนี่ยไม่เยอะนะคะ ถ้าเยอะเนี่ยความชื้นอยู่นานแคคตัสก็อาจจะเน่าได้นะคะ เรามาดูกันค่ะ กระถางใบแรกนะคะ กระถาง 3 นิ้ว อันเนี้ยถือว่าใหญ่เกินไปค่ะสำหรับแคคตัสต้นนี้นะคะ ต่อมาค่ะกระถาง 2 นิ้วครึ่ง สำหรับนกถือว่าพอดีนะคะ กระถางขนาดนี้ก็คือเหมาะสมกับแคคตัสขนาดเท่านี้นะคะ ต่อมาค่ะ กระถาง 2 นิ้วนะคะ กระถาง 2 นิ้วก็ถือว่าใช้ได้ค่ะ แต่ว่าถ้าจะให้เหมาะสมก็ควรจะเป็นกระถางประมาณ 2 นิ้วครึ่งค่ะ เพื่อที่จะได้เผื่อพื้นที่ให้เขาเจริญเติบโตได้อีกประมาณ 1 ปี หรือว่า 1 ปีครึ่งค่ะ เพราะว่าแคคตัสเนี่ยเราควรจะเปลี่ยนดินให้เขาทุกๆ 1 ปีถึง 1 ปีครึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เผื่อไปเลยนะคะ ถ้าเป็นกระถางนี้แคคตัสโตเร็วนะคะ ก็อาจจะทำให้แน่นกระถางเร็วเกินไปนะคะ อีกต้นหนึ่งค่ะ ต้นนี้ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะ เรามาเทียบกันดูค่ะ ถ้าใส่กระถาง 2 นิ้วถือว่าแน่นเกินไปค่ะ เลี้ยงอีกสักประมาณ 2 เดือนเนี่ยก็คือคับกระถางแล้วนะคะ มาถึงกระถาง 2 นิ้วครึ่งค่ะ ก็พอดีมากเกินไปนะคะ มีพื้นที่ให้ขยายได้เพียงแค่ประมาณ 5-6 เดือนค่ะ เพราะฉะนั้นกระถางที่เหมาะสมควรจะเป็นกระถาง 3 นิ้วนะคะ ก็เหลือพื้นที่ไว้ให้เขาขยายตัวได้ประมาณสักปีถึง 1 ปีครึ่งค่ะ ก็จะทำให้แคคตัสของเราเนี่ยเติบโตแล้วก็ไม่อึดอัดที่อยู่ในกระถางมากเกินไป พอถึงเวลาปีถึง 1 ปีครึ่งเนี่ยก็สามารถขยับไซส์กระถางหรือว่าเปลี่ยนกระถางได้เลยนะคะ ใครที่สั่งออนไลน์มาแล้วได้แบบถอดรากแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการปลูกกันเลยค่ะ เมื่อเราเลือกขนาดของกระถางเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ต้องรองก้นกระถางด้วยวัสดุที่ทำให้ข้างล่างโปร่ง แล้วก็ระบายน้ำได้ดีค่ะ เราจะเลือกเป็นกาบมะพร้าวสับ หรือจะเป็นหินภูเขาไฟก็ได้นะคะ วันนี้นกเลือกเป็นหินภูเขาไฟค่ะ ประโยชน์ของหินภูเขาไฟนะคะ เราใช้ในการรองก้นกระถาง แล้วก็ช่วยให้ข้างล่างมีความโปร่ง แล้วก็ระบายน้ำได้ดีด้วยนะคะ หินภูเขาไฟยังมีแร่ธาตุนะคะ ทำให้ต้นไม้ของเราเนี่ยเจริญเติบโตได้ดีด้วยนะคะ จากนั้นเราก็ใส่ดินปลูกแคคตัสลงไปค่ะ ดินปลูกที่มีความโปร่งแล้วก็ระบายน้ำได้ดีนะคะ ใส่ลงไปแบบนี้นะคะ เติมสตาร์เกิลจีค่ะ เพื่อกันเพลี้ยกันแมลงค่ะ เติมปุ๋ยค่ะ เป็นปุ๋ยละลายช้านกใช้ยี่ห้อเฟอร์ติไลท์นะคะ ต้นนี้ยังเล็กอยู่ใส่สักประมาณ 5-10 เม็ดพอนะคะ ไม่ต้องเยอะค่ะ จากนั้นนะคะเราก็เกลี่ยๆนิดนึงค่ะ นี่นะคะ แล้วก็วางแคคตัสของเราลงไปเลยค่ะ เติมดินลงไปอีกนะคะ เพื่อกลบรากข้างบนค่ะ ไม่ให้รากลอยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นนะคะสำหรับนกเนี่ยนกก็จะเติม หินโรย หน้าลงไปค่ะ หินโรยหน้านะคะ 1เลยช่วยเพิ่มความสวยงามแล้วก็เรียบร้อยให้กับต้นไม้ที่เราปลูกนะคะ 2ค่ะ ช่วยพยุงลำต้นค่ะ 3นะคะ ช่วยทำให้ความชื้นในดินที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยเป็นความชื้นที่เหมาะสมนะคะ และข้อ4นะคะ เวลาที่เรารดน้ำดินจะไม่กระเด็นออกค่ะ เพราะถ้าเรารดน้ำลงไปแล้ว ดินกระเด็นออกนะคะ รากก็จะไม่มีดินให้เกาะ ต้นไม้ของเราก็จะไม่โตค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ช่อง YouTube และเพจ Facebook Wichulada's Garden ค่ะ แล้วพบกับนกได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ